บรรยากาศในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะบริเวณท้องสนามหลวงประชาชนยังคงคาคล่ำ มากันที่บริเวณถนนรอบๆพระบรมมหาราชวังค่ะเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะที่จัดขึ้นช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ทุกคนก็มีความพร้อมค่ะถึงแม้ว่าจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะคะร่วมกันเปล่งเสียงสุดพลังเพื่อให้การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้เป็นไปอย่างดีที่สุดและเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศไทย ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ค่ะทั้งสองท่านคะบรรยากาศที่บริเวณของท้องสนามหลวงในช่วงบ่ายของวันนี้เนืองแน่นไปด้วยประสบกนิกรที่หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศเลยล่ะค่ะจนล้นออกมาจากนอกบริเวณท้องสนามหลวงด้านหลังของพวกเรานี้ค่ะเป็นถนนที่รอบบริเวณมหาราชวังก็เต็มไปด้วยผู้คนค่ะและหลังจากที่มีการซ้อมร้องเพลงไปแล้วถึง2ครั้งด้วยกันทำให้เรานั้นได้เห็นภาพที่สวยงามของปวงชนชาวไทยทุกคนถึงแม้ว่าบรรยากาศที่นี่จะร้อนเพียงใดแต่ว่าทุกคนนั้นก็ตั้งใจที่จะเปล่งเสียงอันทรงพลังออกมาให้ทุกคนทั่วโลกได้ยินค่ะ
ถูกต้องแล้วครับและเพื่อเป็นการสำนึกนะครับน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับชาวไทยทุกคนที่อยู่ในรอบสนามหลวงนี้จึงเปล่งเสียงออกมาอย่างกึกก้องนะครับและภาพที่เห็นนะครับทำให้ปวงชนชาวไทยและชาวโลกทั้งหมดได้เห็นครับว่าพวกเรารักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มากเพียงใด ส่วนการเริ่มบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ทีมงานมีความพร้อมตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาครับก่อนที่เวลา 13 นาฬิกานักดนตรีและศิลปินรวมถึงประชาชนที่มีส่วนสำคัญที่สุดจะเริ่มเปล่งเสียงร้องเพลงในรอบแรกโดยแบ่งช่วงเวลาออกเป็นดังนี้ครับช่วงรอบแรกนั้น 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาครับและในช่วง 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานั้นเป็นการพักบันทึกภาพครับกลับมาร่วมกันเปล่งเสียงอีกครั้งในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยแต่ละรอบจะร้องกันทั้งหมด 2 จบครับ
ทางด้านหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลซึ่งดูแลในส่วนของงานผลิต MV เพลงสรรเสริญพระบารมีในครั้งนี้ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะว่าริเริ่มที่จะทำเพลงสรรเสริญพระบารมีนี้นับตั้งแต่ที่ทราบข่าวการสวรรคตการเตรียมงานในครั้งนี้มาจากจุดเริ่มต้นที่คิดว่าจะทำเป็นเพียงแค่กิจกรรมเล็กๆแต่เห็นภาพผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จนล้นออกมานอกพื้นที่ของท้องสนามหลวงแล้วก็ดีใจและอยากขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้พร้อมทั้งย้ำว่าเป็นการบันทึกเสียงสดๆกลางสนามหลวงด้วยไมโครโฟนกว่า 25 ตัวที่ติดตั้งไว้ทุกจุดรอบสถานที่แห่งนี้ค่ะ
วันที่สวรรคตนะครับ ผมก็ มีความคิดนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วในโรงหนังเนี่ยจะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับก่อนหนังฉายแต่ว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนนะฮะเมื่อเปลี่ยนแผ่นดินหมายความว่าโอกาสที่เราจะฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีของรัชกาลที่ 9 นี้นะฮะมีอยู่ช่วงสุดท้ายคืออีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็มีความคิดว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะให้ประชาชนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ร่วมกันนะครับ ที่แรกเราก็ กะว่าจะมีดนตรีสัก 2-3 ชิ้นนะฮะแล้วคนสัก1,000 คน นะครับ ไม่เคยคิดว่า จะมีดนตรี400 ชิ้น แล้วก็ คนร้องเพลงอีก100-200 คนไม่คิดว่าจะมีประชาชนออกมาได้มากขนาดนี้ นะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับ ที่เข้ามากันเนี่ยเข้ามากันด้วยใจจริงๆ เพราะว่าไม่มีการเกณฑ์ยืนตากแดดมาตั้งแต่10 โมงเช้า จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีใครบ่นนะครับ แล้วก็แบบ การส่งเขาที่ก็ทำให้ด้วยใจจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ซึ่งจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ทุกคนร้องพร้อมกัน แล้วก็เป็นไปได้ว่าอันนี้ก็อาจจะทำลายสถิติโลก ว่าจะมีคนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีมากที่สุด เป็นประวัติศาสตร์
เช่นเดียวกับหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ โดยเปิดเผยว่าทีมงานอยากให้ภาพที่ถ่ายทอดออกมานั้นเป็นความรู้สึกจริงๆจากประชาชนทุกคน พร้อมกับเผยว่าเป็นการฟังเพลงสรรเสริญที่มาจากใจของคนไทยทุกคนจริงๆครับ
คือมันว่าทุกคนร้องจากใจอะค่ะเหมือนที่บอกว่าทุกคนมาด้วยใจ จะร้อนแค่ไหนจะให้ยืนจะให้ทำอะไรให้ความร่วมมือ100%
และภาพนี้ครับคุณผู้ชมเป็นภาพที่ทุกท่านต้องจดจำเป็นภาพประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่ร่วมกันแสดงความอาลัยแด่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินครับ
และหลังจากนี้นะคะจะมีการบันทึกภาพการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอีกครั้งในช่วงเวลา 22 นาฬิกาค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะจะไม่มีวงดนตรีจะเป็นการบันทึกการร้องเพลงสดๆ และนี่แหละค่ะคือภาพบรรยากาศที่เราประชาชนคนไทยธรรมดาที่จะมอบให้กับราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินไทยค่ะ
ขอบคุณคุณพัสธรขอบคุณคุณสลิตาครับนั่นเป็นบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวของนาว26ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมและนำมาเสนออย่างต่อเนื่องในทุกช่วงข่าว
ขอบคุณค่ะ
เราก็พยายามที่จะนำเสนอเห็นภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้นะครับเพราะว่าระหว่างที่หลายคนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต่างก็ร้องไห้เสียน้ำตา
ค่ะ
คิดถึงพระองค์ท่านนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแล้วภาพที่เห็นเหล่านี้ครับเชื่อเหลือเกินครับว่าประสบกนิกรไทยที่เห็นและได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ทุกคนต่างร้องกันมาทั้งชีวิตบางคนน้ำตาคลอ บางคน อธิบายความรู้สึกตัวเองไม่ได้สำหรับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับแล้วในช่วงบ่ายที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นภาพประชาชนจากท้องสนามหลวงรวมตัวการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพที่จตุจักรทั้งผู้บริหารประชาชนผู้ใช้บริการกว่า 1,000 คน รวมตัวกันที่นั่นที่ขนส่งจตุจักรครับแล้วต่างก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันจุดเทียนไปพร้อมๆกันไม่เพียงแต่ที่สนามหลวงแต่ละจุดสำคัญส่งใจกันไปทั้งสิ้นในฐานะประสบกนิกรไทยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ